ครับก่อนอื่นนะก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวฟิสิกส์ไทบ้านกันอีกครั้งนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะเราได้เรียนเรื่องของทฤษฎีอะตอมนะของนักวิทยาศาสตร์คนต่างๆนะครับ แล้วก็ได้เรียนเรื่องการหาประจุต่อมวลนะครับของทอมสันนะทำให้เรารู้ประจุต่อมวลนะของอิเล็กตรอนกันไปนะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของการทดลองของโรเบิร์ตมิลิแกนนะครับว่าเขาทำการทดลองนะฮะเพื่ออะไรนะครับทำการทดลองเกี่ยวกับอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับสำหรับโรเบิร์ตมิลิแกนนะหรือว่าที่เราเรียกเขาสั้นๆว่ามิลิแกนเนี่ยนะครับเป็นนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันนะครับเขาได้ทำการทดลองวัดค่าประจุไฟฟ้าของอิเล็กตรอนนะโดยสิ่งที่เขาทำการทดลองก็คือเขาฉีดน้ำมันให้เป็นฝอยๆนะครับออกจากท่อเล็กๆตรงนี้นะครับพอฉีดน้ำมันให้เป็นฝอยๆปุ๊บนะครับไอตัวหยดน้ำมันตรงเนี้ยนะหยดน้ำมันตัวเนี้ยมันก็จะเคลื่อนที่ผ่านอากาศผ่านช่องว่างแผ่นโลหะ A ตัวนี้มานะครับในระหว่างที่หยดน้ำมันมันเคลื่อนที่ผ่านอากาศตัวเนี้ย มันก็จะเกิดการเสียดสีกับอากาศนะครับพอมันเกิดการเสียดสีกับอากาศปุ๊บอ่ะ ไอเจ้าตัวหยดน้ำมันบางหยดมันก็รับอิเล็กตรอนถูกไหม พอรับอิเล็กตรอนมันก็จะมีประจุเป็นลบนะครับแต่ไอหยดน้ำมันบางหยดเนี่ย มันก็สูญเสียอิเล็กตรอนถูกไหม บางหยดที่สูญเสียอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะมีประจุเป็นบวกถูกไหมฮะ จากนั้นเนี่ยหยดน้ำมันที่เป็นประจุบวกนะครับมันก็จะเคลื่อนที่เข้าหาแผ่นที่เป็นขั้วลบนะครับส่วน หยดน้ำมันที่เป็นขั้วลบนะหยดน้ำมันที่มีประจุลบเนี่ย มันก็จะพยายามเคลื่อนที่เข้าหาขั้วบวกนะฮะแต่อย่าลืมว่าไอ้หยดน้ำมันเนี่ยมันมีมวลถูกไหมพอมันมีมวลปุ๊บมันก็จะเกิด แรงเขาเรียกว่าแรงเนื่องจากน้ำหนักของหยดน้ำมันนะดึงลงนะแต่ มีแรงดึงลงนะครับก็มีแรงดึงขึ้นเช่นกันไอ้แรงดึงขึ้นเนี่ยมันเกิดจากแรงของสนามไฟฟ้าที่กระทำต่อหยดน้ำมันตรงนี้นะครับ เมื่ออแรงสองแรงนี้เท่ากันนะครับหยดน้ำมันตัวเนี้ย มันจะสามารถลอยนิ่งอยู่ได้นะครับมันจะสามารถลอยนิ่งอยู่ได้ก็คือมันมีแรงทั้งแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้านะก็คือ F เท่ากับ คิว อี แล้วก็แรงเนื่องจากน้ำหนักของมันนะครับน้ำหนักของหยดน้ำมันเนี่ยนะ ซึ่งก็คือ W เท่ากับ เอ็ม จี นะครับสองแรงนี้ มีปริมาณเท่าๆกันนะมีปริมาณเท่าๆกัน ทำให้หยดน้ำมันตัวนี้มันสามารถลอยนิ่งอยู่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็จะสามารถเขียนสมการออกมาได้เป็น F เท่ากับ เอ็ม จี นะครับโดย F ตัวนี้ก็คือแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าเท่ากับ คิว อี นะฮะเท่ากับ เอ็ม จี โอเคเนาะ ทีนี้เรามาดู Q ตัวนี้นะครับ Q ตัวนี้ นะเราสามารถเขียน เขียนย่อยลงไปได้อีกนะครับ ก็คือ Q เท่ากับ เอ็น อี เอ็น อี คูณกับ E E ตัวนี้ก็คืออิเล็กตรอนนะครับ ส่วน N ตัวนี้ก็คือจำนวนเท่าของอิเล็กตรอนนะหรือว่าจำนวนอิเล็กตรอนนะครับ เท่ากับ เอ็ม จี คือบางบางหนังสือบางเล่มเขาอาจจะใช้เป็น N เล็กนะ หรือบางหนังสือบางเล่มเนี่ยเขาอาจจะใช้เป็น N ใหญ่ อันนี้ผมใช้ผมใช้เป็น N ใหญ่แล้วกันเนาะนะครับ ส่วน E นะครับหรือว่าสนามไฟฟ้าที่เกิดเนื่องจากแผ่นโลหะนะฮะแผ่นโลหะคู่ขนานเราก็สามารถเขียนแยกย่อยลงมาได้อีกนะครับ ก็คือ E เท่ากับ V ส่วน D E เท่ากับ V ส่วน D V ตัวนี้ก็คือความต่างศักย์ของแผ่นโลหะทั้งสองนะครับ แผ่นโลหะที่ให้กับแผ่นโลหะทั้งสองนะครับ ความต่างศักย์ที่ให้กับแผ่นโลหะทั้งสองโทษที แล้วก็ D ก็คือระยะห่างระหว่างแผ่นโลหะทั้งสองตัวนี้นะฮะ V ก็คือ V ตัวนี้เนาะ อันนี้ก็คือ D นะครับ ระยะห่างของแผ่นโลหะทั้งสอง นี้เราก็สามารถนำเอาตัวเนี้ยนะครับมาแทนในสมการนี้ได้นะครับนำเอาตัวนี้มาแทนในสมการนี้ได้ แล้วก็ m นะ m นะครับ มันสามารถเขียนแยกย่อยลงไปได้อีกก็คือ m เท่ากับ rho v rho ก็คือความหนาแน่นของน้ำมันนะครับ rho คือความหนาแน่นของน้ำมัน แล้วก็ v ก็คือปริมาตรของน้ำมันนะ ซึ่งถ้ามันเป็นหยดน้ำมันเนี่ย มันก็เขียนไปได้อีกก็เป็น สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม เพราะว่า หยดน้ำมันมันเป็นรูปทรงกลมถูกไหมครับนะพอมันเป็นรูปทรงกลมปุ๊บการหาปริมาตรของทรงกลมเนี่ยสูตรการหามันก็คือ สี่ส่วนสาม พาย r ยกกำลังสาม โอเคเนาะ ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสมการของการทดลองของมิลิแกนนะส่วนตัวแปรหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆอันนี้หลายคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูแล้วกันนะครับว่า ตัวแปรต่างๆเนี่ยนะครับเขาอธิบายว่ายังไงเนาะ อ่า เขาก็บอกว่า E ก็คือประจุของอิเล็กตรอนหนึ่งตัว อันนี้เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ มีประจุ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า คูลอมนะครับ M ก็คือมวลของหยดน้ำมันเนาะ อันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับโจทย์เขาให้มานะครับ ส่วน E ก็คือความเข้มของสนามไฟฟ้านะ มีหน่วยเป็นนิวตันต่อคูลอมนะ อันนี้เรียนมาแล้วในเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับ ส่วน เอ็น อี นะ อ่า เอ็น อี ตัวนี้นะครับ ผมใช้ N ใหญ่เนาะ ก็คือเป็นจำนวนเต็มคูณกับ ประจุของอิเล็กตรอนนะ เช่น n เท่ากับหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งคูณ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบ สิบเก้า คูลอมนะครับ ถ้า n เป็นสองนะ ก็คือ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า คูลอม แล้วก็คูณกับสองอีกทีหนึ่ง ถ้า n เป็นสามก็จะเป็นสามคูณ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมนะ ก็คือถ้าอิเล็กตรอนหนึ่งตัวเนี่ยก็จะมีประจุ หนึ่งจุดหก คูณ สิบยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมนั่นเองนะครับ ส่วนจำนวนเต็มคูณนะก็ขึ้นอยู่กับจำนวนอิเล็กตรอนนั่นเองนะขึ้นอยู่กับจำนวนอิเล็กตรอนนะถ้ามีสิบตัวก็คูณสิบเข้าไปแค่นั้นเองนะ โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของสมการนะครับ ข้อที่แปดเนาะอันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ end credit end screen นะครับเขาเรียกว่า end อะไรอะ end screen นั่นแหละนะครับ อ่ะโอเคเรามาดู โจทย์ข้อแรกนะครับ เขาบอกว่าหยดน้ำมันนะครับ มีจำนวนอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนอยู่ห้าตัวนะอันนี้อันนี้นับเฉพาะจำนวนที่มากกว่านะ แสดงว่า n มันมีอยู่ห้าตัวนะครับ n มีอยู่ห้าตัว แล้วก็มีมวลนะครับเท่ากับ หนึ่งจุดสามคูณสิบยกกำลังลบสิบห้ากิโลกรัม ลอยแขวนอยู่ระหว่างแผ่นประจุนะในเครื่องทดลองของมิลิแกน ซึ่งมีสนามไฟฟ้านะสองคูณสิบ ยกกำลังสี่นิวตันต่อคูลอม จากการทดลองนี้จงหา ประจุของ อิเล็กตรอนหนึ่งตัว อันนี้ก็คืออสมมุติอันนี้เป็นแผ่นโลหะทั้งสองเนาะบวกบวกบวกลบลบลบอ่ะแล้วก็มีนะครับหยดน้ำมัน ที่ลอยนิ่งอยู่ มีลอยนิ่งอยู่นะครับ โดยที่มีแรงทางไฟฟ้าก็คือ F เท่ากับ คิว อี มี คิว อี อันนี้ แล้วก็มีแรงเนื่องจากน้ำหนักของวัตถุก็คือ W เท่ากับ เอ็ม จี จับสองสมการนี้เท่ากันนะ Q E เท่ากับ เอ็ม จี มีลบอ่าอยู่ห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ Q Q เขียนแยกออกไปได้อีกก็คือ Q เท่ากับ N E คูณกับ E M เขาให้มาก็คือ หนึ่งจุดสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบห้า ผมคูณค่า G ไปเลยแล้วกันก็คือ สิบ นะครับ เขาให้หาอะไร เขาให้หา อะไรล่ะจำรูปลอยแขวนอยู่ระหว่างแผ่นประจุ จากการทดลองนี้จงหาประจุของอิเล็กตรอนหนึ่งตัว ก็คือหาประจุของ E นะครับ ก็คือเรายังไม่ทราบ E นะ นะครับ เรายังไม่ทราบ E นะครับ โอเค เราแทนค่า n ลงไปก็คือห้านะครับ E ผมจะดึงออกมา E เล็กตัวนี้ผมจะดึงออกมานะ แล้วก็ค่า E ใหญ่ก็คือค่าสนามไฟฟ้านะครับ เขาให้มา ก็คือสองคูณสิบกำลังสี่ นะครับ หนึ่งจุดสามคูณ สิบกำลังลบสิบห้าแล้วก็คูณกับสิบตัวนี้ก็จะเหลือ หนึ่งจุดสาม คูณสิบกำลัง เท่าไหร่คูณสิบกำลัง ลบสิบสี่นะครับ อ่าอันนี้ห้าคูณสองเป็นสิบ เป็นหนึ่งคูณสิบกำลัง ห้า e เท่ากับ หนึ่งจุดสาม คูณสิบกำลัง ลบสิบสี่ โอเค ทีนี้ย้ายหนึ่งคูณสิบกำลังห้าไปหารนะครับ ก็จะได้ e เท่ากับ หนึ่งจุดสาม คูณสิบกำลังลบสิบสี่ ส่วนด้วย หนึ่งคูณสิบกำลังห้านะครับ ก็จะได้ค่าประจุของอิเล็กตรอนตัวนี้เท่ากับ หนึ่งจุดสาม คูณสิบกำลังลบสิบเก้านะครับ หน่วยเป็นคูลอม คำตอบก็คือข้อสองนะ โอเคเนาะนะก็คงจะไม่มีปัญหาในการแก้สมการนะม หก แล้วนะครับ การแก้สมการก็ จะเป็นเรื่องเบสิกไปเลย เป็นเรื่องพื้นฐานไปเลย เพราะว่าเราก็เรียนแก้สมการมาตั้งแต่มต้นแล้วนะครับ ถ้าเราเรียนสายวิทย์คณิต นะการแก้สมการ ในวิชาฟิสิกส์เป็นอะไรที่พื้นๆมากนะครับ จะหนักตรงที่ว่าการจำสูตรแล้วก็การหยิบสูตรไปใช้นะฮะสำหรับฟิสิกส์เนี่ยมัน มันสูตรค่อนข้างจะเยอะนะฮะโอเคเนาะนะครับ ข้อแปดก็จบไป ทีนี้ไปดู ข้อที่เก้านะครับ ข้อที่เก้าโอเค ตรงนี้ผมขอเคลียร์เลยแล้วกันเนาะ ข้อที่เก้านะครับเขาบอกว่าหยดอันหนึ่งเนี่ยหยดน้ำมันอันหนึ่งเนี่ยนะครับ มีจำนวนอิเล็กตรอนมากกว่าโปรตอนอยู่สิบตัว เพราะฉะนั้นเขาบอกใบ n มานะครับ ก็คือ n เท่ากับ สิบนะ n เท่ากับสิบ แล้วก็ มีมวลนะ หนึ่งจุดหก คูณสิบ ยกกำลังลบสิบห้า ก็คือ m นะครับ เท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณสิบ ยกกำลังลบสิบห้า กิโลกรัม แขวนอยู่ระหว่างแผ่นประจุนะในเครื่องทดลองของมิลิแกน ซึ่งมีความต่างศักย์หนึ่งร้อยโวลต์นะเขาให้ความต่างศักย์ของแผ่นโลหะคู่ขนานมานะครับ V เท่ากับหนึ่งร้อยโวลต์ แล้วก็ระยะระหว่างขั้วไฟฟ้าหนึ่งเซนติเมตร อ่ะก็คือให้ D มานะระยะระหว่างแผ่นโลหะ จงหาประจุของอิเล็กตรอนหนึ่งตัวก็คือหา E นั่นเอง โอเคเนาะ อ่ะทีนี้สมการที่เราจะหยิบมาใช้ก็สมการเดิมนะครับ เดี๋ยวผมขอวาดรูปก่อนนะ อ่ะ เป็นวาดเป็นพอให้เราเห็นภาพนะครับ นี่แผ่นบวกนะครับ แล้วก็ตัวนี้แผ่นลบนะ ที่จริงมันขนานกันนะครับ อ่านี่เป็นหยดน้ำมันนะ แล้วก็มีจำนวนอิเล็กตรอนที่มากกว่าโปรตอนอยู่สิบตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณสิบตัวเนาะ แรงดึงขึ้นก็จะเป็น คิว อี นะฮะ แรงดึงลงก็จะเป็น เอ็ม จี เนาะ ลอยนิ่งนะครับ สองแรงนี้เท่ากันก็จะ เขียนสมการได้เป็น คิว อี เท่ากับ เอ็ม จี ที่จริงเรื่องของ หยดน้ำมันที่ลอย ลอยในสนามไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ อันนี้ที่จริงเราเรียนมาแล้วในเรื่องของไฟฟ้าสถิตนะครับ ถ้าใคร มีพื้นฐานตรงนั้นนะฮะเรื่องนี้จะเป็นเป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยนะครับในฟิสิกส์อะตอมโอเคเนาะ Q เขียนแยกไปได้อีกก็จะเป็น Q เท่ากับ N E เนาะ คูณกับ E แต่ E ของเราเท่ากับอะไร E เท่ากับ V ส่วน D นะฮะอันนี้ผมให้สมการไปแล้วในตอนต้นคลิปนะครับ ก็คือศักย์ไฟฟ้านะฮะส่วนด้วยระยะห่างของแผ่นโลหะ ก็แทนค่าลงไป เท่ากับ เอ็ม จี ฟิสิกส์ฟิสิกส์ถ้าจะแก้สมการง่ายๆเรา เราต้องย้ายข้างสมการที่เป็นที่เป็นตัวแปรให้เสร็จซะก่อนก็คือจัดรูปสมการให้เสร็จเสียก่อนนะครับเราค่อยไปแทนค่าที่เป็นตัวเลขนะจะได้ไม่ต้องวุ่นวุ่นวายนะยิ่งเป็นตัวเลขที่มีพวกเลขยกกำลังมีจุดทศนิยมอะไรพวกนี้มันก็ยิ่งจะคูณยากมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราย้ายสมการไปนะครับ ย้าย d ขึ้นมาก็จะเป็น เอ็ม จี คูณ d ย้าย v กับ n ลงมาหารนะครับ ก็จะได้ e เท่ากับ เอ็ม จี ดี ส่วนด้วย n v โอเคเนาะ ทีนี้เราแทนค่าลงไปเลยครับ m เท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลัง ลบ สิบห้า g คือ สิบ นะ d ก็คือ หนึ่งเซนติเมตรอ่ะเราแปลงหน่วยมันนิดนึงนะครับแปลงหน่วยให้เป็นเมตรก็คือ หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบ สอง เมตร อ่า ส่วนด้วย n v n คือ สิบ นะครับ n คือ สิบ เนาะ แล้วก็ v ก็คืออ่าศักย์ไฟฟ้าเขาให้มาหนึ่งร้อยโวลต์ อ่ะสิบกำลังสองไปเลยนะครับ สิบ กับ สิบ ตัดกันตัวนี้ย้ายขึ้นไปก็เป็น กำลังสี่อ่ากำลังลบสี่นะครับรวมกับรวมกันแล้วนะเป็นสิบกำลังลบสี่นะครับ สิบกำลังลบสี่รวมกับสิบกำลังลบสิบห้าก็จะเป็นสิบกำลังลบ สิบเก้านะครับเพราะฉะนั้น อิเล็กตรอนนะประจุของอิเล็กตรอนตัวนี้จึงเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบ ยกกำลัง ลบ สิบเก้านะหน่วยเป็นคูลอม คำตอบก็คือข้อ สาม นะครับ โอเคเนาะนะไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ต่อไปนะครับต่อไปไปดูข้อ สิบ ตรงนี้ผมขอเคลียร์นะฮะใครดูไม่ทันก็ หยุดหน้าจอไว้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามฟิสิกส์ไทบ้านนะครับ ถ้าเจอโฆษณาอย่ากดข้ามนะ ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ต่อมาข้อ สิบ นะครับข้อ สิบ ในการทดลองของมิลิแกนเนี่ยนะเมื่อทำให้หยดน้ำ มวล หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบสี่ กิโลกรัม ลอยหยุดนิ่งอ่ะลอยหยุดนิ่งนะ ระหว่างแผ่นโลหะนะคู่ขนาน ซึ่งวางห่างกันหนึ่งเซนติเมตร โดยแผ่นบนมีศักย์ไฟฟ้าสูงกว่าแผ่นล่างนะครับเท่ากับสี่ร้อยโวลต์ก็คือใบค่าความต่างศักย์มานั่นแหละนะสี่ร้อยโวลต์ แล้วเขาบอกว่าถ้าอิเล็กตรอนเนี่ยมี E นะมีประจุนะครับเท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมบ์จงหาว่า หยดน้ำมันเนี่ย มีอิเล็กตรอนแฝงอยู่กี่ตัวก็คือเขาถามหา N นะว่ามีอยู่เท่าไหร่ นะสมการ ก็สมการเดิมโจทย์คล้ายๆกับข้อที่แล้ววิธีการคล้ายๆกับข้อที่แล้วนะฮะ ให้ความต่างศักย์มาให้ระยะให้ระยะห่างมานะครับ เพราะฉะนั้นสมการเราตั้งได้เลยก็คือ คิว อี เท่ากับ เอ็ม จี คิว อี เท่ากับ เอ็ม จี Q เขียนแยกไปก็จะเป็น Q เท่ากับ เอ็น อี ส่วนสนามไฟฟ้าก็คือ E เท่ากับ V ส่วน D เอ็ม จี ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับฝั่งนี้เหมือนเดิม เราอยากทราบ N ใช่ไหมอยากทราบ N ทีนี้เราก็ย้าย D ขึ้นไปคูณก็จะเป็น เอ็ม จี คูณกับ D นะส่วนด้วย E V ทีนี้นะฮะ ทีนี้เราลองแทนค่า m ครับ แทนค่า m เข้าไปก็จะเป็น n เท่ากับ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบ สิบสี่ คูณกับ g ก็คือ สิบนะ แล้วก็คูณกับ d นะฮะ d ก็คือระยะห่างของแผ่นโลหะทั้งสอง ซึ่งมันห่างกันหนึ่งเซนติเมตร เราก็แปลงหน่วยนะครับก็จะเป็นสิบ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสองแล้วกัน เผื่องงนะฮะ อ่ะส่วนด้วย e e ก็คือประจุของอิเล็กตรอนนั่นแหละนะครับเขาให้มา หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบ สิบเก้า คูณ สิบกำลังลบสิบเก้าพอดีเลย แล้วก็คูณกับความต่างศักย์ก็คือ สี่ร้อยโวลต์ผมเขียนเป็นสี่คูณสิบกำลังสองแล้วกัน นะครับ โอเคเนาะทีนี้ไอ้ หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดหก ก็ตัด ตัดกัน นะครับ ไอ้ข้างบนอ่าไอ้ตัวนี้ย้ายขึ้นไป ย้ายขึ้นไปเป็น สิบกำลังลบสี่ถูกไหมรวมกับตัวนี้ ลบสี่กับลบสิบสี่เป็น สิบกำลัง สิบคูณสิบกำลังลบสิบแปดนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นสี่ สี่เฉยๆเนาะเพราะว่าตอนนั้นหมดแล้ว สิบกำลังลบสิบแปดเอ้ยลืมข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นสี่คูณสิบกำลังลบสิบเก้าโทษที ลบสิบเก้าโอเค อ่ะพอลบสิบเก้าย้ายขึ้นไปก็จะเป็น อ่าสิบกำลังหนึ่งถูกไหมครับ ก็จะเป็นสิบส่วนสี่คูณกับสิบกำลังหนึ่งอ่า ตัดตัด สองจุดห้า ก็จะเป็น สองจุดห้า คูณสิบนะครับ เท่ากับ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น n ก็คือ ยี่สิบห้า นะครับคำตอบก็คือข้อหนึ่งนะฮะ โอเคเนาะ ทีนี้ไปดู ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อสุดท้ายในเรื่องอ การทดลองของมิลิแกนนะ คลิปนี้เอาสั้นๆพอ เอาแค่ถึงของมิลิแกนพอนะครับ คลิปคลิปต่อไปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน มันเนื้อหาจะผูกโยงถึงเรื่องอต่อไปด้วยนะครับ เรื่องของรัตเทอร์ฟอร์ดเรื่องของนิวโบนะ มันต้องพูด พูดเยอะนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เอาแค่นี้ เอาถึงข้อสิบเอ็ดพอ นะครับ เขาบอกว่า ในการทดลอง เรื่องหยดน้ำมันของมิลิแกนนะข้อสิบเอ็ดนะครับ การทดลองของหยดน้ำมันมิลิแกนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าหยดน้ำมัน มีมวล หกจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลังลบสิบห้า กิโลกรัม ให้ M มาก่อนนะครับ แล้วก็ได้รับอิเล็กตรอนเพิ่ม ห้า ตัว ได้ N มา ห้า ตัว เคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ถ้าระยะห่างระหว่างแผ่นโลหะนะครับ เท่ากับหนึ่งเซนติเมตร ให้ D มา ความต่างศักย์ระหว่างแผ่นโลหะ นะทั้งสองมีค่า กี่โวลต์ทำหา V นะครับถามหา V แล้วก็ให้ประจุไฟฟ้าของอิเล็กตรอนเท่ากับ หนึ่งจุดหก นะครับลบ หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลังลบสิบเก้า ก็คือให้เจ้าตัว E มานั่นเองเนาะ ทีนี้สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ เราเห็นโจทย์แล้วบางทีเราอาจจะจับ คิว อี เท่ากับ เอ็ม จี เลยนะครับ ผิดนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าโจทย์อันเนี้ยมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งถูกไหม นะครับไออิเล็กตรอนตัวนี้มันเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งนะครับ เพราะฉะนั้นสมการมันจะไม่ใช่ คิว อี เท่ากับ เอ็ม จี นะครับ แต่ว่านะมันจะเป็น ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูนะ อันนี้เป็น แผ่นโลหะนะครับ บวกบวกบวกลบลบลบอ่ะแน่นอนนะครับ เจ้าตัวหยดน้ำมันนี่อยู่ตรงกลางนะที่มันมันถูกแรงกระทำให้เคลื่อนที่ขึ้นถูกไหม ถูก คิว อี กระทำให้เคลื่อนที่ขึ้นถูกไหมส่วนแรงลงก็คือ เอ็ม จี ถูกไหม เอ็ม จี นะครับ วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง A เท่ากับ ห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ถ้าเขียนสมการ กฎของนิวตันก็จะเป็นซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F ก็คือผลรวมของแรงนะครับ ผลรวมของแรงมีอะไรก็คือมีสองแรง นะ ก็คือ คิว อี ลบ เอ็ม จี เท่ากับ เอ็ม เอ เห็นไหม นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เราย้าย เอ็ม จี ไปหา เอ็ม เอ นะครับ เพราะว่าฝั่งที่เราต้องการเนี่ยต้องการหาเนี่ยคือความต่างศักย์ใช่ไหม ความต่างศักย์มันหาจากก้อนนี้ถูกไหมครับ ไอ้ก้อนที่ไม่เกี่ยวเนี่ยเราย้ายไปเลย นะก็จะเป็น คิว อี เท่ากับ เอ็ม เอ บวกกับ เอ็ม จี อ่า Q เอ็ม เอ บวกกับ เอ็ม จี นะครับ คิว อี อ่าเราก็เขียนแยกออกมา Q เท่ากับ เอ็น อี เนาะ ส่วน E ตัวนี้นะครับ สนามไฟฟ้าก็เท่ากับ V ส่วนด้วย D ส่วนฝั่งนี้เราจะดึง M ออกมาก็ได้นะครับ ดึง M ออกมาก็จะเป็น A บวก G M คูณกับ A บวก G นะครับ อ่ะทีนี้เราต้องการหา V ใช่ไหม เราก็ย้าย D ขึ้นไปคูณครับ แล้วก็ย้าย เอ็น อี ลงมาหาร ก็จะได้ V เท่ากับ M G บวก A ส่วนคูณกับ D นะ ส่วนด้วย N คูณกับ E โอเคเนาะ ทีนี้เราลองคำนวณดูนะครับ ลองแทนค่าเราคำนวณดู V เท่ากับ M ก็คือ หกจุดสี่ นะคูณ สิบ ยกกำลัง ลบ สิบห้า G บวก A นะครับ สิบ บวกกับ ห้า ก็จะเป็น สิบห้านี่เนาะ ผมเขียน สิบห้า เลยแล้วกันเนาะ แล้วก็คูณกับ D ก็คือ หนึ่ง เซนนะครับ หนึ่ง เซนก็คือ สิบ ยกกำลังลบสองนะ หรือว่า หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง นั่นเอง ส่วนด้วย เอ็น อี N อิเล็กตรอนกี่ตัวครับ ห้า ตัวถูกไหม แล้วก็คูณกับอะไร คูณกับ E ก็คือ หนึ่งจุด หก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเก้า โอเค ทีนี้ตัวไหนตัดได้ตัดเลยนะครับ ห้า ตัดกับ สิบห้า เหลือ สาม นะ ห้า สาม สิบห้า ไง หกจุดสี่ ตัดกับ หนึ่งจุดหก สิบหก สี่ เป็น หกสิบสี่ ตัดกัน สี่ สาม เป็น สิบสอง ถูกไหม สิบสอง สิบสอง ลบ สิบห้า กับลบสอง เป็น สิบ กำลัง ลบ สิบเจ็ด นะครับ ส่วนด้วย สิบ กำลัง ลบ สิบเก้า หาลบ สิบเก้า ก็ย้ายไปข้างบนนะครับ ก็จะเป็น สิบ กำลัง สิบเก้า ก็ได้ v ออกมาเท่ากับ สิบสอง คูณ สิบ กำลัง สอง หน่วยเป็นโวลต์นะ หรือก็คือเท่าไหร่ฮะ v เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย โวลต์นั่นเอง นะโอเคเนาะ นะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับการทดลองหยดน้ำมันของมิลิแกนนะฮะหยดน้ำมันของมิลิแกน ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมจนจบคลิปนะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ หากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel ฟิสิกส์ไทบ้านของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ